สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะ หนุ่ยก็จะมา บอกถึงการเลี้ยง น้องตุ๊กแกเสือดาวกันนะครับ อย่างแรกตอนนี้เห็นอึไหมทุกคนก็คือน้องเขาอึแล้ว เราก็จะให้อาหารใหม่นั่นเอง วันนี้เนี่ยเราก็จะ ให้น้องเขาออกมานะ เราจะทำความสะอาด นี่ เห็นไหมทุกคนอยู่ในนี้ น้องชอบอยู่ในบ้าน ครึ่งนี้ไม่สกปรกนะ การเลี้ยงน้องเนี่ยเราก็จะต้องมี อุปกรณ์ แค่นี้เอง มีกล่องหนุ่ยนี่มันผ่านการขัดมานะ เพราะก่อนหน้านี้มันเป็นของหอยทาก ก็จะมีเมือกเยอะหน่อย มีกล่องหรือว่ามีแบบ จะทำเป็นตู้ปลาจัดสวยๆก็ได้เห็นแบบ ที่ คลิปของหลายๆคนเขาทำกันแบบสวยๆเลยอะมีป่ามีอะไรแบบจัดอย่างดีเลยแบบนั้นก็ได้ แต่เลี้ยงพื้นฐานเลี้ยงน้องแค่นี้ก็ได้แล้วนะ แล้วก็มีน้ำ นี่นะ แล้วก็ใส่น้ำที่สะอาดลงไป น้องเขาก็จะมากินมาดื่มบางทีก็เดินลงมาแช่เล่นในนี้นะ จริงๆเลี้ยงแค่นี้เลย ก็จะมีบ้าน บ้านเนี่ยก็จะสั่งจากในเน็ตก็ได้หรือเราจะทำเองก็ได้เช่นเอากระถางต้นไม้มาใช่ป่ะแล้วก็คว่ำเจาะรูให้เป็นโพรงเข้าไป แต่นี่หนุ่ยมีอันนี้อยู่แล้วนะ มันคือ ที่วางเทียนหอมอ่ะเขาก็จะมีตรงนี้อยู่แล้วให้เทียนอยู่ข้างล่าง ให้ไฟอยู่ข้างล่างใช่ป่ะ อันนี้ไม่เคยใช้นะแต่ว่าซื้อมาเพราะแบบเอามาให้สัตว์เลี้ยง เลยอธิบายไม่ค่อยถูก แต่เป็นบ้านน้องตุ๊กแกอย่างดีเพราะว่าหนุ่ยใส่ อันนี้ให้ด้วยกระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่เนี่ยน้องก็จะแอบแอบเห็นปะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์เสริมนะให้เขาเดินไปเดินมามุดเล่น เขาก็จะชอบมาเดินเล่นในนี้แหละ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง โอเคเขาก็จะเดินเล่นแบบลอดใต้เนี่ยเขาไม่เคยปีนขึ้นมาเลยนะ เดี๋ยวจะเรียกน้องออกมานะ เมื่อกี้พูดรู้เรื่องไม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> แต่จะสรุปง่ายๆเลยนะครับ เราก็มี บ้านให้น้องอยู่ มีถ้วยอาหาร เราก็จะฝึกให้น้องกินในถ้วยอาหารได้ หรือเราจะใช้ฟอเซตป้อนก็ได้ มีถ้วยน้ำที่น้องเขาจะได้มากินน้ำแล้วก็มาแช่น้ำเล่นได้ด้วย เราก็เปลี่ยนทุกวันนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ตกแต่งก็แล้วแต่เลยครับ ส่วนพื้นรองเนี่ยใช้กระดาษทิชชู่ก็ได้หรือ กระดาษทิชชู่ก็จะง่ายนะครับ แล้วก็ดึงออกได้เลย หรือจะใช้พวก เคยเห็นมีคนใช้ดินญี่ปุ่นทราย อันนี้ดูจากคลิป ของ คนที่เลี้ยงตุ๊กแกเยอะๆนะ ทั้งต่างประเทศทั้งไทยดูมาหมดแหละ แต่เราก็เอามาแดปกับตัวเราว่าเราเหมาะกับอันไหน หนุ่ยว่าของบ้านหนุ่ยใช้อันนี้ไปก่อน จะลองใช้กระดาษทิชชู่มันก็โอเคนะ ทำความสะอาดง่ายนะครับ พอน้องอือฉี่เนี่ยก็จะออกมาพร้อมกัน แล้วก็ อย่างต้นคลิปนะ มันก็จะแห้งเกาะอยู่ที่ตามพื้นกระดาษทิชชู่ใช่ปะ มันก็ทำความสะอาดด้วยการดึงออกได้ง่ายๆเลย ส่วนอาหารน้องตอนนี้น้องกินหนอนนกนะ เพราะน้องปากเล็กอยู่ แต่จิ้งหรีดก็เคยลองให้แล้วก็ให้ได้นะ เราจะเรียกน้องออกมาแล้วนะ โทรุออกมาเร็ว ยังไม่ทันเรียกหรอกออกมาละเจออาหาร อ่ะโทรุ นี่เราก็ป้อนเขานะ เราสามารถป้อนเขาก็ได้หรือวางให้เขากินก็ได้ เขาเห็นแบบนี้เขาก็จะเข้ามากินเองเลย ของหนุ่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5-6 ตัวนะ ถ้าเขาจะกินอ่ะ เท่าที่รู้มาก็คือเหมือนตุ๊กแกเล็กเนี่ยเขาจะ พยายามที่จะอัพไซส์ตัวเองเพื่อให้โต เพราะว่า เพื่อความอยู่รอดอ่ะ อันนี้ข้อมูลผิดถูกยังไงมาอธิบายให้ฟังได้นะ เท่าจากที่เลี้ยงมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง ถึงไหมเนี่ยอาทิตย์หนึ่งน่าจะถึงแล้วล่ะ ก็คือน้องเนี่ยก็จะมี ความนิ่ง เวลาเราจับอะนะ แต่ตอนเนี้ย ให้น้องกินก่อน แทบจะทุกคลิปก็จะมีเสียงหนูแกสบี้นะ ทุกคนไม่ต้องตกใจ ใครที่เป็นแบบสมาชิกใหม่ที่เข้ามาดูใน ช่องของหนุ่ยเนี่ย ทะเลาะกันทุกวันสองตัวเนี้ย โอริโอกับทิมมี่เนี่ย แหย่กันเล่นกันสนุกสนานทุกวัน วันนี้เราก็ต้องมาหาเมนหลักในวันนี้ก็คือ น้องเสือดาวของเรา โทรุตอนนี้กินไป1ตัวแล้ว แล้วก็ เราก็จะมาดูว่าเขาจะเนี่ย จะให้เพื่อนๆดูก็ไม่กินสักทีนะ ปกติเนี่ยโหงับงับงับเลย มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว ถ้าหนอนกระดุกกระดิกขยับขยับเนี่ย แน่นอน เขาก็จะจ้องนะ เพราะว่าเขาจะดูตัวที่มันขยับ สังเกตปะเห็นปะ กล่องไม่ใสเลย เดี๋ยวถอยใหม่ดีกว่าเดือนหน้า เราก็จะถ่ายให้ดูก็ไม่กินสักทีนะ นี่แหละครับ ตุ๊กแกเลี้ยงง่ายแค่นี้เอง จับเล่นง่ายมาก น้องไม่กัดไม่อะไรเลยนะ เท้าเขาไม่ได้หนึบๆนะ เป็นแบบเล็บเหมือนกิ้งก่านะครับ แต่เป็นเล็บที่ไม่เจ็บอะ เพราะเล็บเขาเล็กๆ เห็นป่ะทุกคน แค่นี้เลย ง่ายเลี้ยงตุ๊กแกอะ ยิ่งน้องขยันกินแบบนี้กินเองได้อะไรได้แบบนี้ เราก็จะสบาย ถ้าเวลาเราต้องไปต่างจังหวัด ถ้าไม่ได้เอาน้องไปด้วย เราก็สามารถเนี่ย ทิ้งน้องไว้แล้วก็ให้อาหารไว้ได้นะ 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ย แต่จะต้องมีถ้วยอาหารที่ลึกกว่านี้นะ กว้างกว่านี้ลึกกว่านี้จะได้ใส่หนอนไว้หลายตัว เขาก็จะกินจนกว่าจะพอใจ เขาก็จะไปกลับไปเข้าบ้านเขาใหม่ เดี๋ยวจะกินให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวหนุ่ยจะมาจับให้ดูนะครับทุกคน น้องก็กินอิ่มแล้วนะทุกคน เดินเก่งด้วย นี่มา หนุ่ยจะจับแบบนี้ค่อยๆ เขาก็จะขึ้นมือเราได้แบบนี้ใช่ไหม เราก็จะประคอง ให้เขาอยู่แบบ รู้สึกยืนได้อย่างปลอดภัย อันนี้เป็นทฤษฎีของตัวเองนะ เพราะลองกับ เจ้าโทรุนะ แล้วน้องก็ยืนอยู่ได้แบบนี้ ให้เขาพยายามยืนแบบ ได้ทั้ง4ขาพร้อมๆกันอ่ะ เขาจะได้มั่นใจว่าแบบ เราไม่ทำให้เขาตกนะ ให้เขาปลอดภัย จับเล่นได้นะทุกคน เพราะว่าน้องตุ๊กแกเนี่ย เขาเป็นสัตว์ที่น่ารักมาก ในชีวิตไม่เคยคิดที่จะเลี้ยงน้องตุ๊กแกเลย แต่ไม่รู้อะไรคิดอะไรอยู่ตอนนั้น นี่นะครับ จับน้องตุ๊กแกก็ง่ายๆ แล้วเขาอะ เราจะสูงมากไม่ได้นะ เพราะว่า เขาจะสามารถเดินแล้วก็ตกลงมาได้นะ เขาไม่ได้หนึบเหมือนตุ๊กแกบ้านเรา เขาเป็นตุ๊กแกพื้นดินแหละ ถ้าจะไม่ผิดอะใช่ปะ เพื่อนๆคนไหนที่ คิดว่าข้อมูลหนุ่ยผิดพลาดสามารถบอกมาได้นะ เราก็จะได้มาแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นๆ ที่เขาอยากเลี้ยงได้ฟังกัน หนุ่ยก็จะได้มีความรู้เพิ่มเติมด้วย นี่นะทุกคน การจะเลี้ยงน้องก็ไม่ยากนะครับ สามารถ ศึกษาแล้วก็เลี้ยงได้ง่ายๆนะ เด็กๆก็เลี้ยงได้นะตุ๊กแก เพราะว่าเลี้ยงง่ายมากๆเลย มากกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ เช่นหมาแมวอย่างเงี้ย อันนั้นเรื่องใหญ่เลยนะ เจ้านี่ก็มีแค่นี้เองเลี้ยง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นสัตว์อะไรนั้น เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าหนุ่ยจะอัปเดตสัตว์อะไรในบ้านนะ โอเค สำหรับน้องโทรุ ตุ๊กแกเสือดาวของหนุ่ยก็ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย